สบายดีพี่น้องกับสบายดี FC ทุกๆท่าน ที่เขามารับชมช่องตอน <laughs> ช่องน้องคำนำโชคเนาะ บ่ต้นกล้าก็จากลงว่าช่องต้นกล้านะแซง มื้อนี้บ่ต้นกล้าเป็นตากล้อง ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังโอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังวะ แม่น้องอเนยสิเอาอัน แม่น้องอเนยสิต่อหลังบ้าน เฮ็ดเรือนครัว แม่เนยสิเฮ็ดเรือนครัว กำลังสิยกเสาขึ้น แม่น้องเนยเพิ่นสิเฮ็ดเรือนครัวใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิ ต่อทางหลังบ้าน เพิ่นต่อเรือนครัวออก
ตั้งเป็นโอ้ย
โอ้
แบกเอาลงไปผู้เดียวมันหลังฮะเดี๋ยวเท่าเดียวแบก
วางเช้าเป็นห้องน้ำไปว่า
ยอมไปแล้วพี่น้องเสาที่3
เอาลงหลุมก่อนพี่น้อง
ได้พอน้องบิวได้มากบ่พอน้องบิวนะโอ้ เห็นทางหลัง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีกันยังข้าหามสาวพี่น้องสบายดีบัดนี้ เป็นทางการเลย
บ่เห็นพอน้องบิว
โอ้ยอมมากเอาขึ้นเลย โอ้ขึ้นแล้ว
เอามาเบิ่งดูมันต่ำมัน
โอ้โหซอดปูนเข้าไปเสียบจุบไปแล้ว
มันต่ำขนาด
จังหาแหลมไม้มาแหลมตีนแหลมเจ๊เจ๊เจ๊เผื่อห้องตีนใส่ดินบนดิน
แม่อเนยเพิ่นสิเฮ็ดเรือนครัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นยกขึ้นเลยเสาที่1
สบายดี
เพิ่นกำลังสิเอาไม้มาต่อครึ่งมาพี่น้องเอ้ย
มันได้สูง สูงเติบเนาะว่าเราต่ำคือแม่มันคือกระดอด
ว่ามันต่ำ
ของของแนวมามันแนมใส่กันกับเสาเฮือนใหญ่ตัวนั้นเนาะมันก็ตัวนั้นมันก็ยาวมันแนมตัวนี้มันก็สั้น
สั่งมา4 เมตร เราตกใจแต่เขาลงพูนมาเห็นเสาอุ้ยกระดอดเสาของน้ำบ่เฮา
ไปที่เสาไว้ถาทิศเนาะสิไปจับ
เขาคำนวณไว้แล้วเขาจะสั่งมา
แม่สิก้มไปแล้วเสียใจว่ากระดอด มาหาของเลย
สั่งมา
เอาก็ได้ว่าสิก้มไป
โอ้
ค่อยๆก้มเอา
คือว่าเพิ่นสิป้าคือป้าก็สิไปเฮ็ด
เปียกเอาเด้อ
ของเฮา
เปียกเอาเหลี่ยมมัน เออเอาเหลี่ยมมัน
บ่ได้จ่อยเซิงอยู่นะ
มันป้าก็สิไปเฮ็ดเสาของเฮา
ใส่กันนะครับมัน
ตอกดีได้ลมแฮง <laughs>
มี
มันลมแฮงระวังมันลมเด้อ <laughs> เออตอกช่วยกันไว้
เพิ่นบอกป้ากับ
ลมแฮงแฮงพี่น้องไปสองมือเลย ลมแฮงสองมือแล้ว
จำนี่ละห้องน้
คือสิหมดพ้นเลยนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะลมแห้งแฮง ลมหนาวสองมือเลย คือสิเบิดคักเลยพ้นนะเนาะ
ำมันห้องน้ำมันห้า
ว่าต้นกล้ายันพ้นห้ามเขา
เออต้องเปลี่ยน มีคนเขา
แล้วก็เปลี่ยนเห็ดนั่นหลอกนั่นแหละนั่นเกลือ
พูนแห้งบ่
โอ้ เสาที่สอง กำลังสิยกขึ้น โอ้ยยกผู้เดียวได้เชยบ่
ไอ้แห้งแต่ ตายบ่พอ เฮาอยากได้อันมา
โอ้บ่จะขึ้นแล้วยกสองคนบ่นะ
นี่นี่ทำมา
บ่สิเดินขั้วไหมพี่น้องเอ้ย
กินเกลือดู
โอ้ยกแล้วเรียบร้อยเลย
เพิ่นเทกันเพื่อน
แห้งแท้
เลยตั้งสบายมันบ่งางงางเนาะคันนี้มันสวนมันงางมันเฮ็ดเลี้ยงไงก็เลยตั้งสบาย
เรียบร้อย เดินครัวล้างไม้แล้วบัดนี้แม่น้องเนยก็ เดินครัวล้างไม้ ล้างนั่นเป็นบ่อนนอนแล้วล้างน่ะ <laughs> มันบ่พอกันนอนว่าซั่น มันบ่พอกันนอนแล้วเฮ็ดต่อออกมาอีก เฮ็ดเรือนครัวบ่อนใหม่บัด ที่แรกว่า อันหลังนี้นะหลังนี้นะว่าสิเรือนครัว สุดท้ายแล้วบ่ได้เฮ็ดบัดนี้ มาเฮ็ดเรือนครัวอยู่พี่บัดนี้นะ ต่อออกมาเฮ็ดอยู่นี่เรือนครัว มันพอกันนอนหลายคน เวลามันหลายคน เวลาแขกคนมาหลายๆก็บ่มีบ่อนนอนเด้ เลยต่อออกมา
บ่นั่นอีเม็ดนะมันบอกมัน
เอาปัสนีปลามันจะใช้บัดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ย่างไก่บ่มีทักอีกได้
แต่ว่าบ่มีผลบ่ได้ไผ่
<laughs>
อันนี้ก็คือสิเป็นเรือนครัวนี่แหละ ว่านี่มันยาว
พาย่างเบิ่งใกล้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นตอกมาสามเสา สามเสา ตอกมาสองห้อง
ให้ประตูห้องน้ำน่ะพอดีกับอันเฮือน
เพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนครัวแล้วเฮ็ดห้องน้ำอีกเด้นี่
เออ เปิดก็ออกมาห้องน้ำ
พี่น้อง
เฮ็ดห้องน้ำพร้อมบ่นี่ โอ้ เฮ็ดห้องน้ำพร้อม <laughs> สมมุติบ่
พร้อม ความคิดนะ แต่ว่างบประมาณเฮายังบ่หลาย ก็พังเบิ่งปีหน้าปีในพู้นแล้ว ใจก็อยากได้เลยพี่น้อง ปุบปับเลยเนาะ ใจ
เออ แล้วมันล้มทับเด้อ <laughs> พากันมายืนชมมันเฮือนครัว เฮือนครัวหลังใหม่ ป้าสนีกับป้านัดเป็นคนออกแผนการให้แล้ว ออกแผนการให้ <laughs> แม่น้องอันเนยโห
ก็ได้ มาแล้วซื้อท่อมาแล้วมาใส่ท่อ ท่อล่างถ้วย ท่อลงไหลตัดท่อมาออก เดี๋ยวก็เห็นเอานะ เพิ่
นออกแผนการคักขนาด สร้างเพิ่นออกแผนการให้คักแน่
อันนี้ก็ทำขึ้น
เอามากินเป็นถ่ายยังเว้นไปที่ไหน จะกินจะขึ้นจะไปถ่าย นี่นะว่าจะไปออกมานอกจะไปเยี่ยมแขก
เพิ่นกำลังสิเน่งเพียกพี่น้อง เพิ่นสิเน่งเพียก ติดตั้งเสา โอ้ มันจะจืดหัวเลย มันจะจืดหัวคน
นี่ เอาให้นี่ มันอิงตามผู้อยู่เด้
เออ แล้วเสร็จจะลอยลงมาจังซี่บ่บาด
เจอเลยแล้ว
เสร็จจะลอยมาเอาลงเลย
มันกระเถิบมาหาว
กระเถิบมาหาว สร้างมากระเถิบมาหาว
โอ้ยเนาะ ตั้งเสาผัดบ่บอกบ่าวก๊อปปี้ ลาวก็เมือปาแล้ว ลาวมาส่องเบิ่งมาถ่ายคลิป ลาวก็เมือไวๆ มันแนวมันหนักเขาก็บอกลาว
หนัก ยังบ่ได้หนักดอก อันนี้
บ่ได้หนักบ่ บ่มี เดี๋ยวเบิ่งคือลังกอลังกอง
โอ้ย ก็ธรรมดา
คือบ่แบกผู้เดียวจ้ะ
มันแบกบ่ได้ผู้เดียว มันกระเทิน มันกระเทิน
ยันหมู่บ่ได้แบก
เออ มันกระเทิน ซำว่าซำนี้มันก็บ่เฮ็ด
โอ้ย เฮ็ดเฮือนไผปีนี้บ่ได้อยู่ดอก จะได้แต่เสานี่แหละเบิ่งทรง
โอ้ย มันแล้วแต่อุปกรณ์มันมาได้
<laughs>
อุปกรณ์บ่ครบเฮ็ดบ่ได้
เสาก็แนวมุง
มาเอาเบิดน่ะ เกี่ยวเอาใหม่
เข้าได้ดอกมันสูงนี่บ่เป็นหยังเนาะ
เออ ทาง
เนาะ คันแนวมุงไว้นี่
เออ เกี่ยวกันทุกนะ หัวเขาปั่นเอาไปเลย เกี่ยวเอา เกี่ยวผมก็นะ กิน กิน กิน
บ่
ทางขึ้นยังปิดหมดแล้ว
อ้าว สิไปออกทางไหน
แล้ว ออกพู้นแล้วเฮือนไง
มีทางออกอีกบ่
บ่มีทางออก
เข้าแล้วออกบ่ได้ เข้าเลย
แล้วแต่มักล็อกจอหันก็ได้ประตู
มาเบิ่งทางนี้ก็เป็นกำลังก่อสร้าง
เที่ยง มาแล้วเข้างานต่อบัดนี้
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วก็เข้างานต่อ
ไปเรื่อย
ๆ เฮ็ดไปเรื่อยสามค่ำ สร้างเฮ็ดตากแดด ใครแต่ยามหนาว
แดดมีลมหนาวเลย
ตากแดดยามหนาว พอตากได้อยากตากอยู่ คันยามหนาวน่ะอยากตากอยู่ ตากแดด ยามร้อนบ่ไหว ก่อเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยนี่ ทางนี้เป็นเฮือนครัว โอ้ เร่งขนาดเนาะ งานเร่ง ไวเติบอยู่ได้เฮ็ดกะ แป๊บเดียวหนึ่ง ก่อได้บักหลายนี่ เมื่อวานก็ก่อครึ่งมื้อ ทางนั้นก็เกือบแล้ว มันว่าเกือบแล้ว จนแล้วขนาดนั้น แล้วแล้วขนาดนั้นนะ ยังเทคานบัดนี้ เออ เทคานตั้งแต่วงกบไปเลย ข้างนี้เพิ่นสิก่อขึ้นสูงอยู่บ่นี่
ก็ทำตั้งวงกบไว้
ก่อส่ำกันเบิดบ่จนฮอบ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเฮ็ดปุ๊บแล้วเขาจะไล่เหล็กเบิ่งแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมันจะมีจักเส้นจักเส้นจักเส้นเท่าใดเด้
อืม
มันจะง่ายอยู่มองว่าเขาจะไล่เหล็กใส่
อืม
ที่ต้นนี้ก็สองทางเทิงอีกก็สองบัดนี้
อืม
มันจะเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่กันเลยแต่ละอันแต่ละอัน
อืม
นอกจากว่าวงประตูใหญ่มันจะมีอีกสองขาหัวตัวนั้นเนาะตัวนั้นมีแค่สองตัวของเอี่ยมนี่ต้องทั้งลุมทั้งเทิง
อืม อืม
ก็เป็นสี่กองหนึ่ง
แม่น แม่น
เหล็ก พอเขาตั้งแล้วเขาต้องเทคานถับหัววงกบไว้อยู่เพื่อว่าให้มันยึดไว้ให้มันเชิงไว้ให้มันแข็งมัน
อืม แม่น เพิ่นเฮ็ดนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าแล้วแป๊บเดียวเด้อนี่ <laughs> มื้ออื่นนี่ฮอบเลยมื้ออื่นนี่ ก่ออีกมื้ออื่นนี่ ขนาดมื้อนี้ก็ยังฮอดพี้เดะ ไวเติบ
เพราะว่าแบ่งงานไว้ว่า
อืม
เฮาเฮ็ดตัวนี้เลย พอเฮาถอกคานปุ๊บเลย ถอกคานแล้วเฮาจะไปตั้งวงกบใหญ่แล้วเพราะว่าถอกคานตัวนี้มันก็ใช้เวลาบ่เฮิงบ่ได้แต่เกิดว่าแฟนทำบ่หลายเนาะเฮาก็เฮ็ดประมาณ3คาน4คาน5คานหรือว่า2 3คานก็ทำได้ก็เทไปก่อน
อืมอืม อืม อืม
เทไปปุ๊บแล้วตัวนี้ก็ไปก่อตัวนั้นถาเพื่อว่าให้มันแข็งมันหยังเพื่อว่าเฮาสิแกะสิได้เทเด้
อืม
แต่มันจังบ่ได้รองานมันจังไปส่วนไปส่วนไปส่วนไปมันจังบ่ได้รองานมันจังไปงานมันก็เดินเสมอกัน
แม่น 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 อืม คลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ สิจบไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องคำนำโชคนำเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
อืม